มือเป็นไงนี่ไงทำไมจะไม่กินโอ้ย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  ดูครับเพื่อนๆดูแบบใต้น้ำเลยจะได้เห็นชัดๆเห็นไหม <laughs> ตอดเหรอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราอยู่ที่ สวนตาสรรค์ ปลาตอดขาเดี๋ยวไปดูกันครับปลาตอดขาเป็นยังไง อ้าวนู่นไง เจอแล้ว ถอดรองเท้าก่อนพี่ปื้ม นี่ไงมันมาแล้ว มันมาแล้ว
ชอบจังขาผม
ดูมันไปหาพี่จอยคนเดียวเลย
ถ่ายไม่เห็นอ่ะ นู่นไงมันตอดขา
พี่จอยอย่าเพิ่งเอา
เอาขึ้นเอาไปเลย <laughs> ดูดิมัน มันตอดติดเลยพี่ปื้ม
มันจะกระจี้เหรอครับ
จะกระจีเลยพี่ปื้มหย่อนขาลงไป ไอ้ เพื่อนๆเห็นไหมนั่นน่ะมันมาแล้วเห็นอยู่ เอา เอาพี่ปื้มเอา
เฮ้ยมาดิ
เดี๋ยวถ่ายดูก่อนว้าว
ทีละข้างดีกว่า
<laughs>
โอ้
ตลกมากเลยนะพี่ปื้มเนาะ จะกระจีเลยอ่ะ ทำไมมันชอบกินขาเรา <laughs> เพื่อนๆนู่นมันกินแต่ขา
สุดยอดเลย
พี่ปื้มจะลองหย่อนมือเหรอ
พ่อพ่อต้องพ่อต้องลองหย่อนมือ
อ้าวพ่อจะลองนะมืออ่ะ มือเป็นไงนี่ไงทำไมจะไม่กินโอ้ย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 
อะไรกับกิน
จะกระจีดิ <laughs> โอ้ เพื่อนเห็นไหม เพื่อนเห็นไหมเต็มเลย ปื้มมาดู เอาไปไหนแล้วพี่ปื้มมาดูนี่พ่อจอยเต็มเลย
เขียวนี่
นี่นี่นี่ดูแบบใต้น้ำเลยจะได้เห็นชัดๆอืม พี่ปื้มเห็นไหมดูจากกล้องนี่ดิ เห็นเลยอ่ะเห็นชัดเจ๋วเลยอ่ะ พี่ปื้มลองหย่อนไป ลองไหม น้องจะเก่งมันไม่ตอดเลยดูเพื่อนเพื่อนเขา
มีเลย
เขาไม่ตอดเด็กเขาตอดแต่ผู้ใหญ่
ไม่หนังเซลล์หนังยังไม่ตายมั้ง
เซลล์หนังยังไม่ตายปลาเลยไม่กินนั่นเห็นไหม <laughs> ตอดเหรอ เป็นไงพี่ปื้มรู้สึกยังไง จะกระจีเหรอ
ที่
เดี๋ยวลองเอาลงใหม่ไหม
พ่อ ไม่
อาถ่ายอีกทีแล้วเพื่อนเอ้า ต้องทนหน่อยนะ
มันจะกัดตีน
เอาเอา โอ้โอ้โอ้
ปื้มขึ้นไปคนเดียวแล้ว
มันเด็กกินมันไม่โฉบ
ปื้มไปคนเดียว พี่ปื้มไปกินข้าวโพด
โอ้ โอ้
มันชอบ
โอ้โอ้โอ้
ไอ้ของน้องมันไม่กิน
ดูครับมันกินขาเราเยอะปลากินขาเราเยอ
เราเหวี่ยงใครนี่ตกแล้ว
ปลามันกินขาเราอยู่พี่ปลื้มพ่อเริ่มทนได้แล้วนะพี่ปลื้ม ไปกินอะไรมาครับ
กระโพด
พี่ปลื้มไปกินข้าวโพดมานะครับ พ่อเริ่มทนได้แล้ว นี่ไงสวนตาสรรค์ ขนอมนะครับ
ฟังเด็กกันเลย
เอาเด็กๆเป็นยังไงความรู้สึก
ความรู้สึกแบบจักรจี
จะกระจี
เออพ่อมาดูมาดูนะ
แปลกดีเนาะ นั่นไงตอนพี่แจกันอยู่นั่นไง
ตามมามาดูในกล้องโกโปรดิ
จุ่มลงไปในน้ำดิพี่ปลื้มเห็นหรือยัง
เนี่ยมาดูดิ
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวเราจะไปตัดคลิปให้เพื่อนๆดู
ไปมาตรงนี้
เต็มเลยเหรอ เอาพี่ปลื้มจะถ่ายตัวเล็กๆนะมันมีตัวเล็กด้วยเนาะ
พี่ปื้มถ่ายปะการังดิ มันไม่ใช่ปะการังเหรอ
มันมีตัวเล็กกับตัวใหญ่
มีตัวใหญ่มีตัวใหญ่เหรอ๋
อ อพี่กุญแจบอกน้ำตื้นมีตัวใหญ่ด้วยไหนอ่ะมันนอนหลับอยู่เหรอ
อันไง
นั่นไง มองในกล้องอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่นะแต่มัน
ว่าอยู่ ถือเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ไอ้ตัวนู้นตัวอีกตัวนึง
มันนอนอยู่นะเพื่อนๆน้องเก่งไปไหนครับ
เชื่อมกัน
อ่าเด็กๆจะไปกินข้าวโพดกันแล้ว โอเคเจอกันใหม่ คลิปหน้า
ไม่ใช่กลับห้องไม่ใช่กลับบ้าน
กับห้องเหรอห้องอะไร
เออเออหมู่บ้านพี่ปื้ม
หมู่บ้านพี่ปลื้มที่พักใช่ไหม
ไม่ใช่บ้านแปลงนะหมู่บ้านพี่ปื้ม
หมู่บ้านหมู่บ้านคีรีวงศ์
ใช่บ้านคีรีวงศ์